ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport สีขาวเข้ามาแล้ว ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้ หายจากป้ายแดงไป สามแสน กว่า ได้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเข้าศูนย์เป๊ะทุกระยะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแหม่มอีกแล้วนะคะผู้จัดการฝ่ายขายนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มมีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะก่อนที่จะไปรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่นะคะสาขาใหม่ของเราเลยนะคะเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะติดถนนใหญ่นะคะวันนี้นะคะใครที่อยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะเราเพิ่งเปิดสาขาใหม่เลยนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะแหม่มให้เลยนะคะเริ่มต้นเพียง สี่ ปีนะคะ สองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถใช้แคมเปญนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะหมดเขตสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากได้รถถึกทนนะคะและดีไซน์นะโฉบเฉี่ยวนะคะลูกค้าคันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับ Toyota นะคะ ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport สีขาวนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าป้ายแดงราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน นะคะแต่วันนี้นะคะเพชรยนต์ขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะประหยัดจากป้ายแดงไปเลยนะคะ สามแสน บาทนะคะลูกค้ารายได้ สองหมื่น บาทเนี่ยก็สามารถเช่าซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะและที่สำคัญเนี่ยเรามีไฟแนนซ์นะลูกค้ามากกว่า สิบ สถาบันการเงินนะคะรองรับลูกค้าอยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเข้านะรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะคันนี้ลูกค้าจ๋าจะได้เป็น Toyota เนี่ย ALTIS หนึ่งจุดแปด Sport สีขาวนะคะลูกค้าทะเบียนรถจะได้เป็น สองขอไข่นะคะกอไก่นะคะแปดเจ็ดเจ็ดสองนะลูกค้าป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสำหรับนะรถคันนี้นะคะลูกค้าจ๋า ได้เป็นไฟนะคะจะได้คันนี้เป็นไฟนะโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะเพิ่มความสว่างนะในเวลากลางวันนะคะสำหรับคันนี้เลยบอกว่าเลยว่าโคตรสวยนะและที่สำคัญลูกค้าจ๋าได้ในส่วนของสีขาวมุกด้วยนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าในส่วนของยางกันบ้างเนี่ยคันนี้ลูกค้าจ๋าได้ยางปีใหม่ลูกค้าจ๋าได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะแม็กขอบ สิบเจ็ดนะคะลูกค้าใช้กันยาวๆนะได้ยางปีใหม่นะคะบอกเลยว่าใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาต่อนะลูกค้าจ๋ามาพร้อมกับกระจกนะคะลูกค้าจ๋ากระจกคันนี้นะลูกค้าจ๋ามาพร้อมนะคะลูกค้าจ๋ากับไฟเลี้ยวเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าให้ดูนิดนึงนะคะลูกค้าในส่วนของเนี่ยที่เปิดนะคะจะเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะกระจกนะคะจะเป็นตาเนี่ยสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะเดี๋ยวเราเข้ามาเปิดนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับภายในกันนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้เลยนะคะให้ดูนิดนึงนะคะร้านเรื่องโครงสร้างเนี่ยคันนี้นะเสา A ให้ดูเลยนะน็อตของเขาทุกตัวไม่ขยับเลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ดูทางด้านแผ่นเพจนิดนึงนะคะสำหรับนะคันนี้นะมีแผ่นเพจให้พร้อมนะคะลูกค้าอ่ะส่องให้ดูเลยนะและน็อตทุกตัวลูกค้าจ๋าไม่ขยับนะคะเพราะเรามีการตรวจเนี่ย Glue Inspection เนี่ยทั้งหมด ส องร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะว่ารถคันนี้นะลูกค้าไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจ๋ารองนี่ให้ดูกระจกตรงนี้นิดนึงนะกระจกก็เป็นตาโตโยต้าแท้ทั้งสี่บานนะคะรองรับ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะภายในลูกค้าจ๋าถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำนะและรุ่นนี้ได้ที่วางนะคะวางแก้วพับอ่าเขาเรียกว่าวางแก้วแล้วก็ที่พับแขนมาให้เลยเรียบร้อยเลยนะสำหรับคันนี้นะลูกค้าจ๋า ใครสนใจรีบทักหาน้องแหม่มได้เลยนะคะและที่สำคัญนะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่เพียงสี่นะปี สองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคันนี้รองรับ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเติมน้ำมันเนี่ยแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้ารองรับ อี แปดห้า นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะลูกค้าจ๋าในส่วนของไฟท้ายกันบ้างนะคะไฟท้ายลูกค้าจ๋าเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะลูกค้าสำหรับนะคันนี้ลูกค้าบอกเลยว่าเป็นเอ่อไม่มีรอยแตกร้าวนะใช้งานกันยาวๆนะคะที่สำคัญคันนี้ลูกค้าได้เซ็นเซอร์มาให้อีกสองจุดนะคะสำหรับใครที่กำลังหัดขับรถนะคะลูกค้าเรามีคันนี้มีกล้องถอยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้พร้อมนะคะลูกค้าอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเข้าไปดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะลูกค้าจ๋าสำหรับนะคะ ในในเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บนะคะสัมภาระขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะลูกค้า อะไหล่ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะหรือให้ดูนะลูกค้าเม็ดอาร์ตของเขาลูกค้ายังอยู่ครบเลยนะคะลูกค้านี่ดูรายละเอียดข้างในนะคะลูกค้าใช้งานกันยาวๆนะขอดูนิดนึงนะยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าได้ไปครบๆสวยๆนะคะขออนุญาตดูทางด้านโครงสร้างนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก็ได้มา ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะลูกค้าให้ดูเลยสังเกตน็อตไม่เคยขยับนะคะลูกค้าจ๋าน็อตนี่รถเดิมๆนะน็อตไม่เคยขยับนะคะเดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะลูกค้าบอกเลยว่านี่นะคะลูกค้านี่นะคะลูกค้าให้ดูเลยนะคะลูกค้านี่รายละเอียดบอกเลยว่าคันนี้รถสวยนะคะและที่สำคัญนะได้รถปีใหม่ด้วยนะคะผ่อนต่อเดือนแค่หมื่นเดียวนะคะ ทางด้านนี้บ้างนะคะลูกค้าจ๋าให้ดูเลยนะนี่เม็ดนะคะเรียกว่าอะไรน็อตเนี่ยไม่ขยับไม่เคยถอดนะคะคือบอกเลยว่ารถคันนี้นะลูกค้าจ๋าผ่านการตรวจ Good Inspection สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะว่ารถของเราไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดนะคะสำหรับภายในรถกันบ้างเนี่ยค่ะ แหม่มขอนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตเข้าไปนั่งในรถสักครู่นะคะสำหรับคันนี้นะ หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะต้องบอกก่อนเลยนะคะลูกค้าคันนี้นะคะได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะกระเป๋าจิงโจ้ให้พร้อมนะคะและที่สำคัญคันนี้ได้แอร์หลังมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ให้ดูนะได้แอร์หลังมาพร้อมนะและที่วางแก้วนะที่แหม่มพับไปเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่เลยนะ ที่วางแก้วมีให้พร้อมนะที่พักเขาเรียกว่าที่พิงนะคะและที่สำคัญคันนี้ลูกค้าได้ในส่วนของ Airbag เจ็ดใบนะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะเป็นดีไซน์ที่แบบโคตรแบบล้ำเลยลูกค้าสวยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูนะข้างในนะภายในกันบ้างนะคะว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพาเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้าจ๋าเนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสี่นะได้ หนึ่งจุดแปด Sport นะคะสีขาวนะคะลูกค้าให้ดูเลยเรือนไมล์จะเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้ามี cruise control นะคะได้ในส่วนของกล้องถอยนะคะลูกค้าหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะมีเบรกโฮให้พร้อมนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าคันใหม่นะ Airbag เจ็ด ใบนะข้างในจะเป็นในส่วนของเนี่ยฮะอ่าเขาเรียกว่าอะไรพวกเนี้ยนะคะบอกเลยว่าสะอาดนะคะลูกค้าไม่มีรอยเขาเรียกว่ารอยขีดข่วนนะคะใช้กันยาวๆนะคะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่านี่ที่ชาร์จแบตมีด้วยนะนี่ที่ชาร์จแบตไร้สายอ่ะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด Sport เขาจะมีนะคะลูกค้าเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะลูกค้านะและที่สำคัญคันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้แบบให้ดูนิดนึงอ่าคันนี้นะคันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะลูกค้าจ๋ามี cruise control เรียบร้อยเลยนะคะใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อทักหาน้องแหม่มได้เลยเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เรามาดูกันต่อลูกค้าจ๋าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะขออนุญาตเปิดสักครู่นะคะ ปุ๊บมาแล้วนะคะคันนี้ลูกค้าจ๋าให้ดูเลยนะเครื่องยนต์นะคะลูกค้าจ๋า อ่า ให้ดูนิดนึงนะคะลูกค้าในส่วนของโครงสร้างเนี่ยเราจะเน้นเรื่องโครงสร้างเลยรถมือสองนะคะลูกค้าว่าคันนี้เราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะและที่สำคัญช่วงนี้มีโปรนะคะประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้หนึ่งปีเต็มนะจากศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะให้ดูน้องทุกตัวนี้ไม่ขยับนะลูกค้าจ๋าเป็นโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์ตนี่ทุกเนี่ยให้ดูเลยรายละเอียดแบบเนี้ยทั้งคันลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าเราเป็นรถเดิมๆนะคะลูกค้าสติกเกอร์นะมอกพวกเนี้ยยังอยู่ครบนะคะลูกค้าจ๋ามีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะในส่วนของแบตเตอรี่นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเราเช็คค่า ซี ซี เอ ให้นะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะให้ดูทางด้านมุมนู้นบ้างนะคะลูกค้าจ๋าน็อตทุกตัวไม่ขยับเลยนะอ่าให้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์ตพวกนี้ค่ะลูกค้านะคะให้ดูเลยนะคะและที่สำคัญนี่แบตเตอรี่นะนี่รอยเม็ดอาร์ตพวกนี้โครงสร้างของเขาพวกนี้มันจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างของเขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะคะลูกค้าเป็นของเดิมมาจากโรงงานนะคะพวกนี้รอยเม็ดอาร์ตนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆนะคะลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้เราจะไม่มีฝาปิดนะเพราะมันเป็นตัว All New ตัวใหม่นะคะลูกค้า ไปแบบนี้เลยนะเครื่องยนต์เนี่ยสภาพนะลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มนะคะลูกค้าจ๋าพร้อมใช้งานเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะไม่กินน้ำมันนะพี่นะออกตัวพุ่งเร็วนะและที่สำคัญโคตรถึกโคตรทนเนี่ยไม่ใช่รถเขาต้องบอกว่าอย่างนี้เลยไม่ใช่รถนะคะแท็กซี่นะไม่ใช่รถติดแก๊สนะคะลูกค้าใครสนใจนะ สามารถเนี่ยทักหาน้องแหม่มได้เลยนะหรือต้องการ request เนี่ยให้น้องแหม่มดูแลนะคะแหม่มยินดีนะคะแหม่มบอกเลยว่าแหม่มผ่านผ่านการจัดไฟแนนซ์มานะคะลูกค้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เคสนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะทั่วประเทศเลยนะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับสิ้นเดือนนี้เปิดสาขาใหม่ที่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะแหม่มส่งรถสไลด์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกและประกันเครื่องเกียร์ให้ซ่อมศูนย์ให้อีกหนึ่งปีนะคะลูกค้าที่สำคัญเนี่ยคันนี้นะรายได้ สองหมื่น ก็สามารถซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะลูกค้าจ๋า และที่สำคัญเนี่ยเราผ่อนนานสูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะสำหรับนะคะวันนี้แหม่มต้องขอต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะแล้วพบกับแหม่มได้นะคะลูกค้าในคลิปถัดไปนะว่าวันนี้แหม่มจะมารีวิวรถอะไรสำหรับวันนี้แหม่มฝากอัลติสคันนี้ไว้ด้วยนะคะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะคะตัวสปอร์ต บี ยี่สิบเอ็ด สีขาวมุกด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ